โดนแล้วครับ โดนแล้ว เซียนจ่อยสวัสดีครับ กลับมาพอกันอีกเข้าครับกับสองเซียนจ่อยสำหรับผู้ที่ มักการยิงปลานะครับสองน้อยๆนี่ก็มาหาอยู่หากินที่เข้าครับมาครับเซียนจักเซียนจักมันอยู่ รอบอยู่ วันนี้ก็ยัก ฝนลิ่นแต่เช้าครับ แต่ก็สายมากก็ยักลงลงอย่างน้อยนี่ มาบ่อเก้าละครับ มาบ่อปลาคอครับ คลิปที่แล้วก็ ปลาคอสองกิโลครับ ประมาณไว้ห้าแต้มครับเฮ็ดคลิปไปก็ ติดลิขสิทธิ์ ครับสำหรับนั่นนะนะครับที่โหลดเพลงที่ว่าบ่มีลิขสิทธิ์ครับโหลดมาบ่มีลิขสิทธิ์ แต่ว่าพอลงไปแล้วมันถูกลิขสิทธิ์ครับ <laughs> เลยได้ลบ เพื่อ แก้ปัญหา ครับว่าบ่อยากให้ช่องมีปัญหานะครับผมก็เลยลบไป ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ตามกันไปเบิ่งครับว่าสิได้แต้มมาให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ ครับ
ทางก็ยักยางยากจักหน่อยครับ ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้ จนเช้าเลยครับโอ้เหมือน เป็นขี้ตมครับ ยางยากหน่อย จักซับไปก่อนนะครับยางมาหลัง ไปแล้วไปแล้ว ไอโดเอา ไอโดป่ะ โดปะขอ มาแล้วครับ แต้มแรก เจ็ดจักซับไปก่อนแล้ว
ฝากเข้าก้อนหิน
ขึ้นข้างหน้าผาเหรอ
เอาเมื่อกี้เห็นไอ้ช่อนอ่ะเมื่อกี้ขึ้นขึ้นอีกตัวนะจอยไม่เห็น
เหรอ โอ้จะดูน่าจะ ไซส์สองครับ ไซส์สอง ได้อยู่ดอก
ไซโลมั้ง
ฮะ
ผู้ใส่
โอ้ยช่อนนี่เอ้ยโดอ่ะ
ดูไอช่อนขึ้นตรงนี้ ผมเห็นไอช่อนนะแต่โด
โดขึ้นมาแล้ว บ่ใหญ่หรอกครับโลก็กว่า เดี๋ยวเก็บเสือกอยู่
อืมอะไรไม่รู้ตรงกระดาษ จะมีขาดหรือเปล่าครับ รอติดตามชม
สาม หนึ่งสองสามปุ๊ดเลย
เดี๋ยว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  โอ้ดูมันถูกับก้อนหินเมื่อกี้
มันคุยอยู่
อืม
เข้าล็อกอีกเอ้า
โอ้ ก้อนหินครับ จะขาดไหม ไม่ขาด
ถูกล็อกแล้ว อุ้ย โลครึ่งได้อยู่ เฮ้ย
ตัวน้อย เกือบเลย
เก็บแล้ว มันยังบ่เข้าถุงมันยังบ่เป็นของเฮาเด้ ต้องเข้าถุงก่อนนะจังสิเป็นของเฮา เออ
เป็นของเฮาแล้ว
เข้าถุงเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นของเฮาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาเพิ่งแต้มต่อครับเพื่อจะมีขึ้นมาอีกอยู่ แต่น้ำมันแห้งอยู่นี่ น้ำแห้งหลายอยู่ สูบน้ำไปเบิดละ แต้มแรกกับบันทึกกันครับอู้ยเสียดาย ไซโลเลยบางหันนี่ครับ โอ้ย ขาดแล้ว ขึ้นมาเน่งๆเลยครับโอ้เสียดายเลย โดนครับง่ายเลย โดนครับง่ายเลย โดนแล้ว ตัวไม่ใหญ่ดอกข้อน้อย แต้มแรก ไซโลไซโลยิงบุทึก ยิงทึกไซพอดี พี่น้องเอ้ย ครับฟ้าปิดไปเลย แต่ก็ ข้างหลังก็ยักลงแล้วนะครับ โอ้ฝนตก ออกหมายมือฝนตก <laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง จะได้อีกปะเบิ่งมันจะตกอีกปะครับฝนก็ได้ โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว น่าจะ พอสมควรอยู่ครับ เดี๋ยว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 ยกขึ้นก่อนครับ ได้แล้วครับโดนแล้ว ฝนตกครับบ่ได้ช็อตเลย พอดีฝนตกฝนซาพอดี บ่ถึงโลครับ ประมาณแปดขีดครับ ไซส์สวย นะครับ โอ้ สิยิงหลายรอบแล้วครับ ยิงบ่ถึกตัวนี้ เห็นหลายรอบแล้ว เอาไป แต้มที่สองครับ เชื่อเลย สามแต้มแล้วครับมันนี่ เดี๋ยวเก็บปลาก่อน ครับ แต้มสาม ไป ก็จบคลิปแล้วครับฝนตกฝนลิ่นโอ้ ได้สามแต้มครับวันนี้
พลาดพลาดอย่างแรง
พลาดครับพลาด พลาดพลาดกี่ตัวนะ
พลาดไปสามพลาดใหญ่
สามครับไซส์ไซส์โลไซส์สองพลาด ยิงไม่โดน <coughs> ฝนก็ตกแล้วครับจังไงก็ ฝาก กดติดตามกด subscribe นะครับถึกใจเพื่อเป็นเป็นกำลังใจ ครับในการให้คลิปต่อไป ครับจบแล้วครับสวัสดีครับ